สวัสดีครับ วันนี้พามาชม 6640 ลอกสีครับ กำลังจะเตรียมพ่นสีรองพื้น เพิ่งลอกเสร็จเมื่อวานครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตครับมัวแต่ติด วิ่งหลายอย่าง ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายครับ ลอก หมดเกลี้ยงครับ กำลังจะพ่นสี รองพื้นนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ดูก่อน เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อเนื่องครับพ่นเสร็จเดี๋ยวจะ ตัดต่อคลิป ให้เป็นคลิปเดียวครับ
มาละ
ไม่รู้ โอเคครับผมเดี๋ยวพ่นสีรองพื้นเสร็จเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครับ ครับคลิปต่อเนื่องนะครับเมื่อวาน ลอกสีเสร็จก็ พ่นสีรองพื้นไว้ครับ ก็เดี๋ยวจะลงสีจริง
ว่ามันใส่มันแปลงมามันก็ไม่ถามว่าอาการเขาเป็นไงไม่มาเช็ค แล้วพวกนี้ก็บอกให้รู้ถ้าไปรื้อใหม่ก็พูดมาได้ อยู่บนนู้น
เป็นไงตัวล็อกมามันไม่ให้ล็อกใช่ไหม รองพื้นไว้ครับ เดี๋ยวจะพ่นสีจริงเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปทีเดียวให้ชมเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครับ ครับผม พ่นสี สีดำสีจริงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับก็เลย ต่อเนื่องจาก ขั้นตอน พ่นรองพื้นนะครับ เพิ่งพ่นเสร็จมันมาเลยนะครับ6640คันนิวครับตัวนี้ เราพ่น ใช้ทินเนอร์อะคริลิกนะครับมันก็จะเงาในตัว ไม่ต้องไปเคลือบครับ ถ้ายิ่งเคลือบก็ยิ่งเงาครับ ลอกออกให้หมดนะครับตามที่เรา ทำให้เห็นนะครับ ช่วงนี้ก็ ทยอยทำเร่งให้ทุกคันครับเพราะว่าคิวเข้ามาเยอะมาก ก็ เวลาเราทำก็เช็คประมาณ 3-4 คันพร้อมๆกันครับมันก็จะเสร็จไว ไม่ใช่ว่าคันเดียวเดือนกว่าทำคันเดียว ทั้งเดือนไม่ใช่ครับคือบางคันที่ว่าเรารื้อแล้วเราก็ต้องสั่งอะไรมาบางคันประกอบได้เราก็ประกอบรอครับ ทำสีตามๆกันครับมันก็จะไว ก็ไม่ใช่ว่า ทำเดือนละคันเดือนละคันครับมัน ไม่ทันลูกค้าสั่งครับเพราะว่าลูกค้าก็เร่งๆมาอยากใช้งานรถแล้ว ทางร้านก็เร่งให้ครับ พยายามทำให้ เต็มที่ครับ ก็ถ้าได้ออกก็ออกหลายๆคันครับเพราะว่าทำเสร็จพร้อมๆกันไล่ๆกัน ครับผมโอเคครับเดี๋ยว มาอัปเดตให้ดูอีกครับ สำหรับ 640 เดี๋ยวพามาดูช่างประกอบเครื่องฟอร์ด 5077 ครับ กำลังประกอบครับท่อนท้ายเกียร์ ชนไว้แล้วครับเช็คเรียบร้อย 5077 คันนี้ติดตั้งเทอร์โบแล้วครับเพราะว่าลูกค้าสั่งเพิ่มเทอร์โบแล้วก็ ฟิตเครื่องให้เป็นลูกสูบเทอร์โบ ให้เป็นเครื่องเทอร์โบให้ครับทำให้เป็นเครื่องเทอร์โบ ก็จะได้ ไม่มีปัญหาทีหลังครับ นี่ก็เป็น 6,600 ที่ว่าเข้ามาแล้วก็ เตรียมรื้อเช็คระบบครับ คันนี้ก็เตรียมส่งสิ้นเดือนนี้ครับ เหลือเดินระบบไฟครับ เดี๋ยวเอาไปทำระบบไฟไว้ก็เรียบร้อยครับ ไม่น่ามีอะไร ก็เก็บงานเรียบร้อย ติดตั้งกรองแห้งกรองเปียกให้อย่างดีครับ กรองแห้งสแตนเลส มีไส้เป่ากรองได้ทุกวันครับดูแล ทำความสะอาดได้ เดี๋ยวไดชาร์จแล้วก็ใส่ให้ใหม่ครับตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวเราใส่ของใหม่ให้หมดครับไดชาร์จไดสตาร์ท ไม่เอาของเก่าใส่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ดูอีกครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ